สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีเมนูนะคะ ผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ ทุกคนแล้วก็มี ต้มจืดนะคะ ต้มจืดเต้าหู้หมูสับนะคะทุกคนนะ ทานข้าวเที่ยงเลยครับ ทุกคนทานข้าวด้วยกันนะคะ แบบว่าเนี่ย ทอดกรอบๆก็ทุกคนนะ นี่คือพริกน้ำปลาของเรา แซ่บมาก หมูเด้ง นานๆกินอร่อยมากทุกคน ผัดเผ็ดปลาดุก หอมเครื่องเคียงอ่ะ กินพริกกันทุกคนสะอึกเลย พริกเขียวๆแต่ทำไมเผ็ดจังอะ ชิมเต้าหู้ไข่ กับข้าวนี้ทำเองอร่อยเองนะทุกคนเนาะ เสียงรถก็ดังมากเลยทุกคน แซ่บหลาย เนี่ย ผัดเผ็ดปลาดุกวันหน้ากินผัดเผ็ดปลาไหลนะ <laughs> พูดเล่นทุกคนไม่กินทุกคนไม่กินปลาไหลนะคะ หรือว่า ผัดเผ็ดแอบรักพูดแล้ว <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ